ณวันนี้ที่บ้านเสร็จนะคะมันสวยเกินคาดที่เราคิดไว้อะค่ะก็ประทับใจมากค่ะ
สวัสดีครับพ่อชื่อพ่อบรรจงนพรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะกล้วยนะคะทำงานเป็นพนักงานอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะสร้างบ้านอยู่ที่อำเภอสูงเนินนครราชสีมานะคะ ค่ะเริ่มแรกนะคะคิดจะสร้างบ้านให้พ่อเราก็ไปหาข้อมูลจากในเพจของ Facebook ก็ดูไว้ สองสาม ที่แล้วก็มาเจอของที่ STRONGLAND นะคะก็ไปดูรีวิวตาม YouTube เห็นผลงานก็ชอบถูกใจอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองติดต่อ STRONGLAND ไปค่ะ พอเราดูผลงานจากในเพจเราก็ลองเข้าไปพูดคุยกับ STRONGLAND ที่เซ็นทรัลทางเราก็มีความมั่นใจเนาะก็เลยตัดสินใจที่จะสร้างบ้านกับ STRONGLAND ค่ะ
ทีมงานของ STRONGLAND ทำงานแบบฝีมือทุกแผนกครับดูแลงานรับผิดชอบในงานทำได้ตามที่เราต้องการทุกอย่างทางบ้านได้ดีมากครับดีเกินคาด
ประทับใจตั้งแต่ที่เข้าไปพูดคุยเลยก็คือเราเหมือนแค่เอาแบบแปลนไปให้ทางบริษัทดูเนาะแล้วก็ทางบริษัทก็เขียนแบบแปลนออกมาให้เราซึ่งแบบมันตรงใจเราพอดีก็คือประทับใจตั้งแต่ตอนเขียนแบบเลยพอเราเห็นรูปร่างเนาะเราก็ตัดสินใจทำณวันนี้ที่บ้านเสร็จนะคะมันสวยเกินคาดที่เราคิดไว้อะค่ะก็ประทับใจมากค่ะ ก็ฝากถึงคนที่กำลังคิดจะเริ่มสร้างบ้านเนาะขอแนะนำบริษัท STRONGLAND เข้าไปดูก่อนก็ได้ค่ะจากที่เราทำมาเนี่ยค่ะไม่มีที่ติเลย <laughs> ก็คือประทับใจมาก
ขอแนะนำเลยนะครับคนที่อยากจะสร้างบ้านนึกถึง STRONGLAND ไว้ก่อนนะครับ สร้างบ้านกับ STRONGLAND สุดแสนสบายใจ